By request. Marathon Request. เพลงสั้น เพลงยาว
มาราธอน request นะฮะครับช่วงนี้นะฮะเดี๋ยวจะให้น้องๆทางบ้านนะฮะโทรเข้ามานะครับผมอยากฟังเพลงอะไรนะฮะใน
ครับ ครับผม
playlist ด้านซ้ายของเรานี่นะฮะโทรเข้ามาเลย
อืม
เฮ้ยแต่วันนี้เราพิเศษว่ะ
ครับ
ครับ
น้องนทมาอยู่กับเราในรายการทั้งทีขอมาเดี๋ยวให้น้องนทร้องให้กันเลย
ใช่เลย
แม้ว่าจะถูกบ้างผิดบ้างแต่ว่าไม่ใช่เพลงของตัวเอง
ฮะ ครับ
ครับผม
น้องนทก็จะร้องให้เหมือนกันครับเอาเป็นว่าวันนี้สนุกแน่นอนนะฮะน้องนทมาอย่างนี้
ถูกต้อง ครับผมไงถ้า ถ้าใครนะครับอยากให้โทรอยาก request เพลงเข้ามาโทรกันไม่ได้ครับที่
ครับ
ศูนย์ สอง หก เก้า เก้า ศูนย์ หก สอง ครับผม ส่วนตอนนี้สายแรกพร้อมแล้ว
ครับ
โอเคครับฮัลโหล
ครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล
ค่ะ
สวัสดีครับ
อ่าน้องยุยี่นะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอเค น้องยูยี่น้องยูยี่อยากให้พี่นทร้องเพลงอะไรครับ
เพลงกลัวค่ะ
เพลงกลัว
เพลงกลัว
โอ้
ของปามี่นะ
ค่ะ
เพลงกลัว
ของปามี่ของปามี่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่าโอเคไม่ต้องมีสั้นมียาวครับงั้นเดี๋ยวเราจัดให้เลยนะครับเพลงกลัวกับน้องนนท์ครับผ
โอเค
พี่
ม
พี่โชคค่ะ
จมอยู่กับตัวเอง ติดอยู่กับเวลา ทำไมเธอไม่มา เธอหายไปนานเหลือเกิน ยังมีคนที่คอยอยู่วันและคืนเฝ้ามองมาใคร ทำให้เธอห่างหาย ผ่านไปแต่ละวัน ก็ยังวันในใจ ว่ามันเกิดอะไร กับรักที่เธอให้มาเธอยังรักฉันหรือเปล่าเธอมีใครสำคัญกว่าเพียง แค่คิดยังปวดร้าวเพราะว่าใจ กลัว กลัวว่าเธอจะทิ้งกันจาก ไป ลืมคนที่เคยบอกรักกัน ลืมทุกทุกอย่าง มันอ่อนล้าและสับสน
โอ้
โน้ตครับ ร้องเพลงนี้พี่รู้สึกกลัวจังเลยอะครับ กลัวว่าหัวใจพี่จะเป็นของโน้ตนะครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กลับมานี่มา กลับมานี่
เฮ้ย
กลับมานี่
กลับมานี่กลับมานี่
ไม่ปรึกษาเพื่อนกันเลย
โดนเลยเลอะเทอะทีมงานสั่งไว้แล้วว่าห้ามเลยเขตนี้ไป
เออ
อ้าวเขาบอกว่าเดินเข้าไปคุยได้
เขาบอกให้เดินเข้าไปได้ อ่าเอาเป็นว่ายังโทรกันมาได้มา request เพลงของโน้ตกันได้นะครับผม
ถูกต้องครับ
จบแล้วหนึ่งเพลงคราวนี้ขอสายสองเลยดีกว่าครับฮัลโหล
อ่ะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องอะไรเอ่ย
สวัสดีครับ
น้องนิวค่ะ
น้องนิว
น้องนิว
วันนี้น้องนิวอยากให้พี่โน้ตร้องเพลงอะไรครับ
ยังโสดค่ะ
ยังโส
ยังโสด
ยัง ยังโสดเอ้าขอมาจัดให้ยังโสดเวอร์ชันน้องโน้ตครับผ
ดโอลิฟ เย
ม้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยมีพ็อปด้วยมีพ็อปด้วย
รอคนจะมาคนจะมามองตา รอใครจะมาใครจะมาดูแล รอไปนานๆฉันก็ชักท้อแท้หวังไว้แค่นี้แค่ได้พบเจ้าชายพอมีเธอมามีเธอมาวนเวียนเธอยังเนียนยังเนียนกันไปตามองกันไปมองกันไปที่ไรจะทำยังไงให้ นะวิววิวเหมือนฉันบ้างไหมเธอ ทุกครั้งที่ได้เจอ อยากมีความรัก ยังโสดโสดอยู่ที่นี่ยังโสดโสดอยากเอารักมาโลดโลดเธอใช่ไหมที่ฟ้ามาโปรดฟ้า ยังโสดโสด โสด จะโดดโดดเข้ามารักฉันไม่หอฉันไม่หอ น้องใจดีทำไม่เจ้าชู้
พี่ดูดูแล้วก็ตามโอเค พี่ทำยังไงโลเล
ได้ยิน เซโน
โอ้ โอ้ อีกแบบอีกสไตล์ไปเลย
ถูกต้อง
เฮ้ยนายนาย
สำลักน้ำลาย
เราเราว่าจะถาม
เต้นมันไปหน่อย
เราว่าจะถามนายพอดีเลยนายสำลักน้ำลายหรือเปล่า ตกลงว่าใช่นะ ใช่นะ
สำลักน้ำลาย
ใช่เลยเนี่ย
อ่ะยังโสดเวอร์ชัน
คือเพลงมันมันไปหน่อยก็เลยแบบตื่นตื่นตันได้ร้องเพลงนี้ตื่น
เออ ตื่นเต้น
แม่
เริ่มไปไม่ถูกแล้วน้ำขิงสักแก้วไหม
อ่ะ
อ่ะจบไปแล้วเพลงยังโสดนะครับขอมาจัดให้เพลงนี้จัดไปแล้ว
ครับ
เดี๋ยวรับสายกันต่อเลยว่าต่อไปเขาจะขอเพลงอะไรดีไหมได้
รับ
โอเคครับ
ครับผม
รับสายครับสายต่อมาครับผมฮัลโหลเหรอ
เหรอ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 สวัสดีครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
เฮ้ย
เอ๊ะเอ๊ะ
พี่ไกด์
ขา
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะ
ครับผมอ่ะน้องเตยวันนี้อยากให้พี่โน้ตร้องเพลงอะไรครับ
ค่ะ
เล่นของสูงค่ะ
เล่นของสูง
เล่นของสูง
เฮ้ย
จัดไปเลย
โอ้
จัดไปเลยน้องเตยน้องเตยอยากอยากบอกอะไรพี่โน้ตไหมฮะ
ร้องมากๆ
พี่โน้ตน่ารักมากเลยค่ะ
โอ้
เป็นตัวของตัวเองที่สุด
บ้าเหรอ เขินนะเนี่ย
พี่ confirm พี่ confirm จริงๆน้อง
อ่า
แล้วจะร้องเพลงเล่นของสูงนี่ต้องมีบันไดไหมคะ
อ่าโอเค ทำไมเดี๋ยวพี่เป็นบันได
ก็จะได้ปีนขึ้นไปเล่นของสูง
โอ
ๆ โอ้ยไม่พี่อ่ะพี่อ่ะต้องปีนหาน้องโน้ต
้
ฮะ
เพราะน้องโน้ตอยู่สูงไง
เขาชื่อโน้ตเขาชื่อโน้ต
โอ้
เรียกโน้ตมาตั้งแต่ต้นรายการแล้ว
อ่ะ โอเค
โอ้
อ่าโอเคครับงั้นเล่นของสูงขอมาจัดให้เอาดนตรีมาเล
อ่ะ มา
ย
มา
คงต้องขอลอง รู้ว่าเหนื่อยแต่อยากได้ของที่อยู่สูงยังไงจะขอลองดูสักที รู้ว่าเราแตกต่างกันเท่าไหร รู้ว่าเธออยู่ไกลอยู่สูงขนาดไหนใครๆก็รู้เป็นไปไม่ได้หรอก แต่คำว่ารักมันสั่งให้ฉันต้องปีนขึ้นไป เอ้าได้เกิดมาเจอเธอทั้งที ไม่ว่ายังไงจะลองดีสักวัน อยากรักก็ต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน ลำบากลำบนไม่สนใจ ตะเกียกตะกายสักเพียงใดก็ดีกว่าปล่อยเธอไปจากฉัน รักจริงๆรักเธอจริงๆเธอคงไม่ว่ากัน
โอ้โห
เธอเธอ
โอ๊ยเหนื่อย
เธอเราถามอะไรเธออย่างหนึ่งได้ไหม
มี
ได้ ลูกคอลูกคอ
โอ้
ลูกคอใช่ไหมมันมันเป็นทริคของเธอใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้
โอเค
จากสาวชิวๆกลายเป็นว่าเป็นสาวล็อกไปแล้ว
เอ่ออ่ะ
อ่ะ
เต็มที่จริงๆน้องนท
เดี๋ยวก่อนตอนแรกขออนุญาตถอนนี่กันได้ไหมคะร้อนมาก
ได้
เฮ้ย
อ่ะครับครับ
ได้ได้อ่า
เอาเดี๋ยวถือไม้ให้ครับถือไม้ให้มา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่น้องนี่น้องอะไรเนี่ยโอ้โห
โอ้
ขอบคุณค่ะ
อ่าครับผมมารับสายต่อดีกว่านะฮะอยากฟังเพลงอะไรโทรมาเลยครับศูนย์ สอง หก เก้า เก้า ศูนย์ หก สองครับผมมาเลยครับ ฮัลโหล
ครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อน้องอะไรครับ
น้องนกค่ะ
น้องนุกอ่า
นุก
ค่ะ
ครับ
นุกอยากจะขอเพลงอะไร
ผู้ชายในฝันค่ะ อยากฟังพี่โน้ตร้องลูกทุ่ง
โอ้
โอ้
เฮ้ยเหมือนเหมือนมีลางสังหรณ์ นี่รับมอบพวงมาลัยไปก่อนเลย
เห็น ก็เห็นพี่เห็นเห็นพี่แชมป์ออกอาการนะคะก็เลยอยากให้พี่โน้ตร้องให้ฟังอะไรอย่างนี้
อ๋อ
อ๋อคือเห็นพี่แชมป์ออกอาการลูกทุ่ง
อ๋อการลูกทุ่งเฮ้ยแค่หน้าพี่แค่หน้าพี่แค่หน้าพี่ลูกทุ่ง
รถครับก่อนจะร้องเพลงต่อไป
เห็นพี่แชมป์อยากเล่นของสูงก็เลยอยากอยากให้พี่โน้ตร้องเพลงผู้ชายในฝันแล้วพี่โน้ตจะเลือกใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ้าวโอ้โห
อ่ะในเมื่อขอมาเช่น
ครับ
ครับ
เคยเราจัดให้แบบมาราธอน
ครับ
จัดไปเลยค่ะ
เลยอ่า
ถูกต้อง
อ๋อ
โอเคขอบคุณน้องนะครับเดี๋ยวร้องให้ฟังเดี๋ยวนี้เลยเพลงผู้ชายในฝันครับผ
โอเค ย่า
ม
ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนฝันดีน่าตบฝันฝันว่าพบผู้ชายยอดดี พาไปเที่ยวดูหนัง แล้วพาไปนั่งจูดี แล้วพาไปเที่ยวชมสวนเด็ดดอกลำดวนส่งให้ด้วยสิ เสียบหูให้ตั้งหลายหนเสียบลงเสียบลงตั้งห้าหกที ตกใจตื่นตอนตีสี่แม่ เสียดายจัง เฮ้ย เสียดายจัง
โอ้โห
เฮ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ย
ขอขอไฟขอไฟหน่อย
เฮ้ยจบแล้วเหรอ จบแล้วเหรอ
เอาจบแล้วกำลังมันเลย
จบแล้ว
โอ
โอ้โห
อ่ะ
้อะไรอ่ะจบแล้วอ่ะ
ผม ผมว่าดีนะครับที่จบก่อน
ทำไมครับ
ทำไม
เมื่อกี้นนท์เริ่มมีมาอย่างนี้ ดีนะครับที่จบก่อน
อ่า
โอเคอ่าเป็นช่วงมาราธอน request ของเรา
โอ้
ในวันนี้นะฮะ
ย ครับครับผม
ได้ฟังกันไปแบบเต็มๆผมรถเต็มที่มากอ่ะเราขอบคุณเธอมากจริง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
อันนี้เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ไอ้บ้ากาม
อ่าครับผมเมื่อกี้นะฮะเราก็ได้ฟังน้องนทนะฮะร้องเพลงของคนอื่นไปแล้วเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะกลับมานะฮะจะได้ฟังนะฮะนทร้องเพลงของตัวเองกันบ้างครับครับผมช่วงนี้นะฮะไปพักเบรกจิบน้ำจิบท่ากันซะก่อนนะฮะเดี๋ยวกลับมาใน OIC by Request